ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น พ่อแม่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ และสวัสดีคุณผู้ฟังกัลยาณมิตร ญาติธรรมทุกท่าน สายธารเสียงเสบียงบุญในวันนี้ จะขอนำคุณผู้ฟัง ไปทำความรู้จักและเปิดตำนานพระอุปคุต เถระสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชที่ยังมีชีวิต ซึ่งผู้อยู่ใต้เกษียรสมุทรรอวันปกปักพุทธศาสนา เรื่องราวของหลวงปู่เทพโลกอุดร พระผู้มีฤทธิ์อภิญญาสูง แต่ทว่ายังไม่ไปนิพพาน เพราะตั้งมั่นจะอยู่ดูแลพุทธศาสนา คอยเผยแผ่พระพุทธศาสนา ตำนานพระอุปคุตหนึ่งในต้นตำนานพระโลกอุดรยุคปัจจุบัน จากการสันนิษฐานตามตำนานพระเถระอุปคุต น่าจะเป็นชาวเมืองปาตลีบุตร เมื่อบวชแล้วบำเพ็ญเพียร จนสำเร็จเป็นพระอรหันต์ขีณาสพ สำเร็จอภิญญาต่างๆ จนสามารถแสดงอภินิหาร เป็นที่เล่าลือมาจนถึงทุกวันนี้ มีปฏิปทาดำเนินไปในทางสันโดษมักน้อย ในว่าท่านเนรมิตปราสาทธรรมด้วยแก้วเก่าเก้าประการ สูงเก้าชั้น ขึ้นในท้องทะเลหลวง หรือสะดือทะเล เป็นเวียงวังพญานาค มีพญานาคพิทักษ์รักษาอยู่อย่างมั่นคง พระองค์เข้าญาณสมาบัติอันละเอียดอ่อนที่สุด นานทีปีหนจึงขึ้นมาบิณฑบาตโปรดมนุษย์สักครั้งหนึ่ง หรือเมื่อมีเหตุเพศภัยเกิดขึ้นในพระศาสนา เมื่อมีพิธีกรรมใหญ่ๆ มีผู้นิมนต์ ท่านก็จะขึ้นมาช่วยเหลือด้วยความเต็มใจอยู่เสมอ สรุปรวมความได้ว่า ท่านเป็นพระเถระสำคัญองค์หนึ่งในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช มีลูกศิษย์เป็นพระอรหันต์ถึง หกหมื่น องค์ หลังจากที่ท่านโปรดจนได้เป็นพระผู้มีวิมุตติมาก ถึงเพียงนี้ท่านจึงชำแรกแผ่นดินไป สันโดษอยู่ใต้ท้องทะเลลึกแต่เพียงพระองค์เดียว พระอุปคุตเป็นผู้นำกองทัพธรรมแผ่กระจายไปทั่วโลก เป็นพระเถระผู้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ และฤทธิเดชเกรียงไกร สามารถปราบพญามารและกำจัดสิ่งชั่วร้าย ที่จะมาทำลายพิธีกรรมใหญ่ๆมาแต่ครั้งโบราณ เรื่องราวก็มีอยู่ว่า เมื่อประมาณปลายปีพุทธศตวรรษที่สอง หลังพุทธปรินิพพาน ณ นครปาตลีบุตรราชธานี ปัจจุบันคือเมืองปัตตนะ ภาคใต้ของประเทศอินเดีย พระเจ้าอโศกมหาราช ผู้ครองราชสมบัติในขณะนั้น ทรงเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง ตามตำนานกล่าวว่า ได้ทรงสร้างพระวิหารและพระสถูปเจดีย์มากมาย ทั่วทั้งชมพูทวีป เขาว่ากันว่ามากถึง แปดหมื่นสี่พัน องค์ เป็นผู้รวบรวมและขุดค้นพระบรมสารีริกธาตุ เพื่อจะนำไปบรรจุในสถูปที่พระองค์ทรงสร้างไว้ทุกแห่ง เมื่อการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุเสร็จเรียบร้อยแล้ว พระองค์ก็ทรงปรารภที่จะจัดให้มีการเฉลิมฉลองสมโภชพระสถูปเจดีย์ทั้งหมดนั้นเป็นการมโหฬารยิ่งตลอดเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวัน และเพื่อให้การเฉลิมฉลองสมโภชนั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อยปราศจากอุปสรรคจึงใคร่จะอาราธนาพระสงฆ์ขีณาสพที่ทรงอิทธิฤทธิ์มาเป็นผู้คุ้มครองงานให้ปราศจากการรบกวนจากมารร้ายต่างๆแต่พระสงฆ์ในนครปาตลียบุตรนั้นไม่มีรูปใดที่สามารถเป็นผู้คุ้มครองงานมหกรรมอันยิ่งใหญ่นี้ให้พ้นจากภัยทั้งหลายทั้งปวงได้ โดยเฉพาะภัยจากพญาวัสวดีมารผู้มีฤทธิ์ยิ่งกว่าภูตผีปีศาจทั้งหลาย นอกเสียจากพระอุปคุตเถระผู้เดียวเท่านั้น พระสงฆ์ทั้งปวงจึงตั้งตัวแทนสองรูปลงไปอาราธนาพระอุปคุตเถระผู้เรืองฤทธิ์มาช่วยรักษาความปลอดภัยในงานสมโภชครั้งนี้ซึ่งกล่าวกันว่าพระอุปคุตเถระองค์นี้มีปกติสันโดษอยู่องค์เดียวเข้าญาณสมาบัติเสวยวิมุตติสุขอยู่ใต้มหาสมุทรอันกว้างใหญ่ ภายในปราสาทแก้วที่เนรมิตขึ้นเหนือรัตนบัลลังก์จะออกจากสมาบัติเหาะขึ้นมาบิณฑบาตในโลกมนุษย์ในวันพุธเพ็ญกลางเดือนเท่านั้นและในครั้งนี้เอง พระอุปคุตเถระ ถูกพระภิกษุสงฆ์สองรูปผู้ได้อภิญญาสมาบัติชำแรกมหาสมุทรลงมาถึงตัวท่านแจ้งว่า ให้ท่านจงเป็นธุระป้องกันพญามารอย่าให้รบกวนงานฉลองพระสถูปเจดีย์ของพระเจ้าอโศกมหาราชได้เมื่อพระอุปคุตเถระได้รับนิมนต์ก็เดินทางมานมัสการและรายงานตัวต่อคณะสงฆ์ในวันรุ่งขึ้น พระเจ้าอโศกมหาราชจึงได้เสด็จเข้ามานมัสการคณะสงฆ์เพื่อขอทราบเรื่อง ผู้ที่จะมาทำหน้าที่รักษาการงานฉลองสมโภชพระสถูปเจดีย์เมื่อพระองค์ทรงทราบว่าผู้ที่จะมาทำหน้าที่นี้คือพระอุปคุตเถระก็ทรงนึกแคลงพระทัยเนื่องจากพระอุปคุตเถระนั้นมีร่างกายพ่ายผอมดูอ่อนแอก็ทรงไม่แน่ใจเกรงจะทำหน้าที่ได้ไม่สมบูรณ์แต่ทรงไม่ตรัสว่ากระไร ครั้นรุ่งเช้าวันใหม่ขณะที่พระอุปคุตมหาเถระ ออกบิณฑบาตในนครปาตลีบุตรนั้นพระเจ้าอโศกมหาราชใคร่จะทดสอบฤทธิ์พระเถระจึงทรงปล่อยช้างซับมันหรือช้างตกมันให้เข้าทำร้ายพระเถระ พระมหาอุปคุตเถระเห็นดังนั้นจึงสะกดช้างที่กำลังวิ่งเข้ามาให้หยุดอยู่กับที่ไม่ไหวติงประดุจช้างที่สลักด้วยศิลา พระเจ้าอโศกมหาราชทอดพระเนตรเห็นดังนั้นก็ทรงเลื่อมใส จึงเสด็จไปขอขมาพระมหาเถระ พระมหาอุปคุตเถระก็ให้อภัยทั้งแก่พระเจ้าอโศกมหาราชและพญาคชสาร เมื่อเห็นว่าพระอุปคุตเถระมีฤทธิเดชมาก พระเจ้าอโศกมหาราชก็ทรงวางพระทัย ตรัสสั่งให้เตรียมงานเฉลิมฉลองสมโภชพระสถูปเจดีย์ทั้งหมด ด้วยการปรุงปรำร้านโรง ประดับธงทิว และประทีปโคมไฟ ตลอดระยะเวลาทางกึ่งโยชน์ ทำให้ตามแนวฝั่งแม่น้ำคงคาสว่างไสวไปทั่วทั้งบริเวณ บรรลุฤกษ์งามยามดีตามที่กำหนดไว้ บรรดาพระสงฆ์ขีณาสพและพระสงฆ์ปุถุชน ตลอดจนพุทธศาสนิกชน ทั้งในนครปาตลีบุตร และต่างแดนจากจตุรทิศ ก็เริ่มหลั่งไหลเข้าสู่บริเวณงาน พร้อมเครื่องสักการะบูชา เพื่อร่วมพิธีฉลองสมโภชพระบรมสารีริกธาตุที่บรรจุในมหาเจดีย์และเจดีย์ทั้ง แปดหมื่นสี่พัน องค์ ด้วยความเลื่อมใสศรัทธาเป็นอย่างยิ่ง และในเวลานี้เอง พญามาร พญาวัสวดีเทพบุตรมาร ก็มุ่งหน้าเข้ามาในงานกับเขาเหมือนกัน ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะก่อกวนวุ่นวายต่างๆนานา ทั้งบันดาลให้เกิดพายุ แปลงร่างเป็นสัตว์ป่าและสัตว์หิมพานต์ แต่ทุกครั้งก็โดนพระอุปคุตเถระกำราบได้หมด และสุดท้ายเพื่อให้พญามารออกไปจากบริเวณพิธี พระอุปคุตเถระจึงเนรมิตร่างหมาเน่าขึ้นมาตัวหนึ่ง แล้วดึงประคตจากเอวของท่าน ออกมาผูกร่างหมาเน่านั้น คล้องคอพญามารไว้ แล้วสำทับว่าไม่ว่าใครก็ตาม นอกจากตัวท่านเอง จะเอาหมาเน่านี้ออกจากคอพญามารไม่ได้ แล้วขับพญามารออกไปจากบริเวณงานในทันที ด้วยความอับอายของพญามารก็ออกจากบริเวณงานไป และพยายามแก้ร่างสุนัขเน่าออกด้วยฤทธานุภาพ แต่ทำอย่างไรก็ไม่สามารถแก้ได้ เพราะเมื่อเอามือทั้งสองต้องสายประคตที่คล้องคอทีไร ต้องมีไฟลุกขึ้นไหม้คอและมือทันที สุดจะแก้ไขด้วยตนเองได้ ก็ไปหาที่พึ่งทางอื่นที่คิดว่าจะช่วยได้ แต่ถึงแม้จะไปหาท้าวมหาราชทั้งสี่ พระอินทร์ ท้าวยามา ท้าวสันดุสิต ท้าวนิมิตเทวราช ตลอดจนท้าวสหัสบดีพรหม ก็ไม่มีใครสามารถช่วยได้ ต่างได้แต่แนะนำว่าให้พญามารไปขอขมา และขอความเมตตาจากพระเถระผู้นั้นเสียดีกว่า พญามารเห็นดังนั้น จึงจำใจกลับไปหาพระเถระอ้อนวอนให้ช่วยเอาซากหมาเน่าออกจากคอให้ แล้วจะไม่มารบกวนการจัดงานอีก พระอุปคุตเถระก็อนุโลมตาม แต่ยังไม่ไว้วางใจพญามารนัก เกรงว่าพญามารจะกลับมาทำลายพิธีในภายหลัง จึงเดินนำพญามารไปยังเขาลูกหนึ่ง แล้วเอาร่างหมาเน่าทิ้งลงเหว และเนรมิตให้สายประคตยาวขึ้น แล้วพันคอพญามารไว้กับเขาลูกนั้น พร้อมทั้งแจ้งว่าเมื่อเสร็จพิธีฉลองสมโภชพระมหาเจดีย์สิ้นสุดลง แล้วจึงจะแก้โซ่ออก ปล่อยให้พญามารเป็นอิสระ เวลาผ่านไปตามที่ตกลงกัน การจัดงานสมโภชก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี พระอุปคุตเถระจึงกลับมาหาพญามารโดยแอบอยู่ห่างๆ เพื่อฟังเสียงพญามารว่าพยศร้ายหรือยัง พญามารเองเมื่อจากทิพวิมานอันบรมสุขมารับทุกขเวทนาเช่นนี้ ก็ละจะพยศร้ายในสันดาน หวนนึกถึงพระพุทธโคดม จึงกล่าวสดุดีในความเมตตากรุณาของพระพุทธเจ้า ในเรื่องที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ว่า ทรงบำเพ็ญสิ่งอันเป็นสิ่งที่สุดหาไม่ได้ เป็นที่พึ่งพำนักแก่สัตว์โลกทั้งมวล ในการทุกเมื่อ พระองค์นั้นเป็นผู้ประเสริฐหาผู้เสมอเหมือนมิได้ อันหนึ่งในการก่อน ข้าพเจ้าได้ทำร้ายพระองค์โดยประการต่างๆ แต่พระองค์ก็ยังทรงพระมหากรุณาธิคุณ มิได้กระทำการโต้ตอบแก่ข้าพเจ้าเลย มาบัดนี้ สาวกของพระองค์นามว่าอุปคุต ไม่มีเมตตาแก่ข้าพเจ้าเลย กระทำกับข้าพเจ้าให้ได้รับความทุกข์ทรมานแสนสาหัส และได้รับความอับอายเป็นอย่างยิ่ง ถ้าหากว่าข้ายังมีบุญกุศลที่ได้สั่งสมไว้แต่กาลก่อน ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน ปรารถนาเป็นพระสัพพัญญูในอนาคตดังเช่นพระองค์ต่อไป จากเหตุการณ์ดังนั้น พระเจ้าอโศกได้ทำฐานุนิทาน คือทั้งรวบรวมพระบรมสารีริกธาตุทั้งปวง และสร้างพระเจดีย์ธาตุ ฉลองพระบรมสารีริกธาตุทั้งปวงสำเร็จ เป็นเหตุสำคัญที่ยิ่งใหญ่ในพระพุทธศาสนา ส่วนพระอุปคุตได้รับการยกย่องจากมหาชนทั้งปวงว่าเป็นพระอรหันต์ปราบมาร เป็นประเพณีสืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน ว่าหากจะทำบุญใหญ่ ทำบุญสำคัญอันใด ให้แห่พระอุปคุต หรือนิมนต์พระอุปคุตเป็นพิธีเสียก่อน เพื่อให้บารมีพระอุปคุตนั้นขจัดเสียซึ่งอุปสรรคทั้งปวง อันจะมีมาได้ ป้องกันมารไม่ให้มาทำลายพิธีดังกล่าว ยังมีตำนานข้างพม่าอีกว่า ครั้งหนึ่งเมื่อพันกว่าปีที่แล้ว พม่ามีกษัตริย์ที่ทรงอิทธิฤทธิ์ สามารถไปไหนมาไหนโดยพรหมวิเศษ นั่งด้วยพรหมแล้วก็ลอยขึ้นไปกลางอากาศ พาเสด็จไปยังสถานที่ต่างๆได้ตามพระราชหฤทัย ครั้งหนึ่ง พระราชากำลังเสด็จโดยทางอากาศ และเห็นพระอุปคุตมีรูปร่างผิวดำผอมกระร่อง เดินอยู่ริมชายหาด เนื้อตัวมอมแมมไปด้วยโคลน ขณะนั้น พระอุปคุตกำลังช่วยเหลือปูปลาที่เกยตื้นอยู่ตามชายฝั่ง พระราชาเห็นแล้วก็นึกในใจว่า สมณะสกปรก คิดเพียงแค่นั้น พรหมวิเศษก็ลอยอยู่กลางอากาศ ก็เสื่อมฤทธิ์ตกลงมาอย่างพื้นดิน พระราชาคิดในใจว่า คงเป็นเพราะเราไปดูถูกพระรูปนั้นแน่ ชรอยท่านคงเป็นพระอริยเจ้าเป็นแน่ จึงเข้าไปขอขมาท่าน พรหมวิเศษจึงมีฤทธิ์ดังเก่า ตำนานพระอุปคุตเถระสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชที่ยังมีชีวิต ผู้อยู่ใต้เกษียรสมุทรรอวันปกปักปกป้องรักษาพระพุทธศาสนา ใครถึงญาณสมาธิสามารถไปกราบท่านได้ อีกเรื่องหนึ่งเล่าว่า พระอุปคุตจำพรรษาในเกษียรสมุทรนานๆ จึงออกจากนิโรธสมาบัติมารับประทานฉันสักคราวหนึ่ง ครั้งหนึ่ง พระอุปคุตออกจากญาณขึ้นมาบิณฑบาตในเมืองพม่าตอนเที่ยงคืน กระยาจกผู้หนึ่งได้ใส่บาตรท่าน พอหันหลังกลับบ้าน ปรากฏว่ามีทองคำนิลเพชรนิลจินดาเต็มไปหมด เหตุนี้ใครๆก็เลยอยากทำบุญกับพระมหาอุปคุต เพราะเชื่อว่าท่านเป็นพระแห่งโชคลาภ คนพม่าเชื่อว่าพระอุปคุตนั้นท่านแบ่งภาคไปอยู่ในพระมหาสมุทรทิศต่างๆ ทั้งแปดทิศ อยู่กึ่งกลางมหาสมุทรอันเป็นทะเลน้ำนมด้วย การบูชาพระอุปคุตของพม่าจึงมักบูชาสี่องค์ แปดองค์เป็นต้น พระอุปคุตท่านนี้เป็นพระอรหันต์ผู้มีทรงฤทธิ์สูงสุด และมีพฤติกรรมใกล้เคียงกับหลวงปู่โลกอุดร หลวงปู่โลกอุดร ครูบาอาจารย์หลายท่านยืนยันว่า ท่านก็คือหลวงปู่โลกอุดรพระองค์หนึ่ง ด้วยที่ชอบมาในรูปของหลวงตาดำ ใส่จีวรแบบขอไปที ดูตลกตลก พระอุปคุตท่านนี้ได้อธิษฐานจิตไว้ว่าจะดำรงสังขารอยู่ดูแลพระพุทธศาสนา พระสมณโคดมจนครบ ห้าพัน ปี ดังนั้นในทุกวันนี้ท่านก็ยังคงดำรงสังขารไว้ ผู้ได้ญาณสมาธิก็สามารถถอดจิตไปกราบใต้เกษียรสมุทรได้ ขอผลแห่งกุศลที่ได้เป็นสะพานบุญถ่ายทอดองค์ความรู้ เพื่อต่อยอดศรัทธา เพื่อทำนุพระพุทธศาสนา ขอกุศลนี้จงสำเร็จแก่พ่อแม่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ เทวดาทุกท่าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ เจ้ากรรมนายเวร สรรพสัตว์ทั้งหลาย ตลอดจนกัลยาณมิตร ญาติธรรม ที่ได้สดับรับฟัง สายธารเสียงเสบียงบุญทุกท่านเทอญ สุดท้ายนี้ ขอขอบพระคุณต้นเรื่องของเนื้อหาที่ได้เผยแพร่เป็นวิทยาทาน และเพื่อไม่พลาดในการรับฟังเรื่องราวดีๆ สั่งสมเสบียงบุญไปพร้อมๆกับเพื่อนญาติธรรม อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งไว้นะครับ สำหรับวันนี้ ทีมงานสายธารเสียงเสบียงบุญ ขอขอบพระคุณครับ